สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ คุยก่อนเกมวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของทางหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับ ซึ่งพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ครับเป็นพรีเมียร์ลีกนัดที่ 16 ของฤดูกาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คโปรแกรมกันก่อนว่าทีมไหนเตะกันในเวลาไหนกันบ้างนะครับ วันเสาร์ที่ 11 ธันวาคมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดบ้านเจอทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ4 ทุ่มครับมีอยู่ 3 คู่นะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเจอกับทางเซาท์แฮมตันนะครับ เชลซีครับเจอกับทางลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับทางแอสตันวิลล่านะครับผม ส่วนคู่สุดท้ายของวันเสาร์ครับเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นทางนอริชซิตี้เจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมครับ 3 ทุ่มครับมีอยู่ 2 คู่ครับ เบิร์นลี่ครับเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เจอกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับเป็นทางคริสตัลพาเลซเจอกับทางเอฟเวอร์ตันครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับนี่คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 16 ของฤดูกาลนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงพรีวิวนะครับไปดูข่าวรอบรั้วเอติฮัดกันก่อนนะครับ ข่าวแรกครับเป็นเรื่องของทาง ตลาดซื้อขายนักเตะครับโดยที่ซิตี้ครับมีข่าวกับทางชูเอาเฟลิกนะครับ ตัวรุกของทางแอตเลติโกมาดริดนะครับ ทางสื่อของคาโชเมกาโต้ครับซึ่งเป็นสื่อของทางอิตาลีนะครับได้รายงานว่าทางจอสเมนเดสนะครับซูเปอร์เอเย่นชาวโปรตุเกสครับกำลัง มีการติดต่อ กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาหลายวันแล้วนะครับเรื่องการนำเสนอทางจูเอาเฟลิกนะครับให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ซึ่งทางจูเอาเฟลิกนะครับฤดูกาลนี้ก็ลงเล่นกับทางตาหมีไปเพียงแค่12 เกมเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำได้แค่ 1 ประตูนะครับซึ่งต้องบอกว่าจูเอาเฟลิกในชั่วโมงนี้ก็ตัวสำรองให้กับทาง องค์ตัวกิสมันนะครับ ซึ่งค่าตัวล่าสุดของทางจูเอาเฟลิกนะครับก็อยู่ที่ 70 ล้านปอนด์ครับจาก ทางเว็บทรานเฟอร์มาร์กนะครับ ซึ่ง สัญญาจริงๆของทางจูเอาเฟลิกก็ถือว่ายังเหลือเยอะมากนะครับ มีสัญญาถึงปี 2026 นะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องมารอดูว่าทางซิตี้จะจริงจังแค่ไหนครับในดีลของชูเอาเฟลิกนะครับอีกข่าวนึงครับเป็นข่าวเกี่ยวกับทางเฟรันตอเรสนะครับซึ่งทางเดียโรสปอร์ตครับสื่อของทางบาร์เซโลนาครับก็มีรายงานมาว่าทางตอนนี้ครับทั้ง2สโมสรครับบาร์เซโลนาและก็ซิตี้เรานะครับกำลังหารือ เจรจาเรื่องค่าตัวของทางเฟอร์รันตอเรสนะครับซึ่งซิตี้นะครับต้องการค่าตัวของตอเรสครับอยู่ที่60 ล้านปอนด์นะครับส่วนทางบาร์เซโลนาก็ มียังลังเลครับดึงเชงว่า จะจ่ายแค่45 ล้านปอนด์ครับเพราะว่าทางบาร์เซโลนาคือต้องการที่จะ ใช้เงินแบบประหยัดที่สุดนะครับรวมถึงถ้าจะจ่ายค่าตัวทางตอเรสก็คืออาจจะใช้วิธีในการ เรื่องอาการผ่อนหรือว่าผ่อนชำระนะครับแต่ซิตี้เรานะครับต้องการที่เงินเป็นก้อนนะครับแล้วก็ต้องการ ทำดีลของตอเรสเนี่ยให้จบให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อถ้าได้เงินมาแล้วครับก็จะนำเงินตรงนี้นะครับเพื่อหาตัวแทนของทางตอเรสในช่วงเดือนมกราคมให้ได้นะครับเพราะว่าคือซิตี้เราก็ต้องมีการวางแผนนะครับเพื่อหาตัวแทนนะครับเพราะว่าถ้าทาง เสียทางฟรันตอเรสไปเรื่อง squad depth ของเราก็จะ เล็กลงกว่าเดิมนะครับก็ตัวรุกของซิตี้ก็ต้องขาดไปคนหนึ่งตรงนี้ซิตี้ก็ต้องวางแผนที่จะ เฟ้นหาตัวแทนของตอเรสนะครับในตำแหน่งตัวรุกของซิตี้นะครับตรงนี้เป็นข่าวล่าสุดของทางดิโลสปอร์ตนะครับผม ส่วนเรื่องที่2ครับก็แสดงความยินดีกับทาง เป๊ปกวานดิโอลาครับผู้จัดการทีมของเราครับที่คว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งทางบอสของเราก็พาซิตี้เรานะครับก็ชนะ3เกมรวดครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีชนะทางแมนยูไนเต็ดครับ 2-0 ชนะเอฟเวอร์ตัน 3-0 แล้วก็ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายนด้วยการชนะทางเวสต์แฮม 2-1 นะครับนี่เป็นผลงาน ระดับ masterpiece ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับก็คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเป็นครั้งที่ 10 ของเจ้าตัวนะครับซึ่ง มีคนที่ทำได้มากกว่าทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็จะเป็นทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับที่ทำไว้ 27 ครั้งนะครับรวมถึงทางอาร์เซนเวนเกอร์นะครับที่ทำไว้ 15 ครั้งนะครับ ส่วนคนที่ทำได้รางวัลนี้ครับเท่ากับทางเป๊ปก็จะมีทางเดวิดมอยนะครับส่วนเจคเกนคอปจะ ได้รางวัลนี้แค่ 9 ครั้งนะครับ อีกคนหนึ่งครับโรดรีนะครับก็ได้รางวัล ประตูยอดเยี่ยมครับประจำเดือนนะครับก็คือประตูที่เขายิงใส่ทางเอฟเวอร์ตันนะครับซึ่งเป็นการยิงนอกกรอบเขตโทษนะครับเป็นลูกที่สวยงามมากเลยครับสำหรับ โรดรีนะครับก็แสดงความยินดีกับทั้ง2คนนะครับทั้งกุนซือของเราแล้วก็โรดรีด้วยนะครับผมนี่คือข่าวรอบรั้ว DEER ETIHAD นะครับ เอาละครับคราวนี้ครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับก่อนลงสนามครับในวันเสาร์นะครับ ทางซิตี้นะครับจากบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับก็ มีการบอกว่าต้องเช็ค ความพร้อมของลูกทีมนะครับ ในช่วงการซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะ ตัดรายชื่อนะครับว่าใครจะสามารถลงเล่นได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวของทาง ฟิลโฟเดนนะครับที่มีการบาดเจ็บจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรวมถึงทางกาเบรียลเชซุสนะครับแต่ทางเชซุสนะครับกับทางนาธานอาเก้ก็มีภาพลงซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับรวมถึงทางไอมริกลาบ็อกนะครับที่ไม่ได้ลงในเกมยุโรปนะครับ ก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกหนึ่งคนนะครับ ก็ส่วนทางวูฟแฮมตันนะครับวูฟแฮมตันก็มีตัวเจ็บหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นทางเปโดเนโตนะครับแล้วก็วิลลี่โบลี่นะครับกองหลังพวกเขานะครับ ตัวนี้ก็ต้องไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ2คนนี้ ส่วนคนอื่นๆก็ที่ต้องรอเช็คความฟิตอย่างทางกัปตันทีมของพวกเขาอย่างคอนเนอร์คาวดี้นะครับคนนี้ก็ต้องรอเช็ค ความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับรวมถึงทาง นูรี่นะครับแบ็กซ้ายของพวกเขานะครับตัวนี้ซึ่งเป็นดาวรุ่งที่ตอนนี้ถือว่าฟอร์ม ดีเลยทีเดียวนะครับ ผลงานล่าสุดของทาง วูฟแฮมตันนะครับก็แพ้ลิเวอร์พูลครับ0-1นะครับก็ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับมีอยู่ 21 แต้มนะครับ ซึ่ง 3 นัดที่ผ่านมาครับทางวูฟแฮมตันนะครับไม่สามารถทำประตูได้นะครับฤดูกาลนี้ครับเขายิงไปแค่ 12 ลูกนะครับแม้ว่าจะเสียน้อยนะครับเสีย 13 แต่ถือว่าเกมรุกของพวกเขาก็ขาดความเฉียบคมไปนะครับก็นักเตะอย่างอาดามาตาโอเล่นะครับก็ยังฟอร์มไม่ได้พีคเหมือน2ฤดูกาลก่อนนะครับต้องตรงนี้ก็ต้อง ฝากความหวังไว้กับทางนักเตะ ของเกาหลีใต้อย่างทางฮวังฮีชานนะครับที่เป็นตอนนี้เป็นดาวซัลโวของทีมนะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับก็เควินเดอบรอยครับนัดก่อนก็ได้ลงสนามมาแล้วครับเคาะสนิมมารวมถึงทางตัวที่ได้พักในเกมยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรดรีแบร์นาโดซิลวารวมถึงจูเอากันเซโลนะครับ ทั้ง 3 คนก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาหมดเลยนะครับ มาดูที่รายชื่อ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับมาที่เจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางเอเดซอนโมราเอสนะครับแบ็คขวาคายวอลเกอร์ครับแบ็คซ้ายจอกันเซโลนะครับเซนเตอร์นะครับตามผังตรงนี้ครับจะเป็นทางรูเบนดีอาร์คู่กับทางจอห์นสโตนนะครับ3มิดฟิลด์เป็นทางอิลไคกุนดูกันนะครับโรดรีแล้วก็เควินเดอบรอยนะครับ3ตัวรุกครับเป็นทางแจ็คกิริตนะครับลาฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็บานาโดซิลวานะครับ ส่วนทางวูฟแฮมตันนะครับจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับ ผู้รักษาตัวเป็นโจเซ่ซานะครับ3เซนเตอร์เป็นทางคิวมันนะครับคาวดี้แล้วก็ลูแมงซาอิดนะครับ แบ็คขวาเป็นทางเนสันเซมิโดนะครับ วิงแบ็คซ้ายเป็นนูรี่นะครับ2มิดฟิลด์เป็นทางรูเบนเนเวสนะครับคู่กับทางจอมูตินโยนะครับ3ตัวรุกของพวกเขาเป็นทางอาดามาตาโอเร่ครับทางขวาทางซ้ายเป็นทางฮวังคีชานนะครับส่วน ตัวรุกอีกตัวหนึ่งเป็นทางลาอูคีมิเนสนะครับอันนี้คือผัง 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับ แน่นอนครับเกมนี้ครับก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับที่จะเอาชนะทางวูฟแฮมตันนะครับจากบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาล่าสุดนะครับก็ได้มีการ ชื่นชมทางวูฟแฮมตันว่าเป็นทีมที่ ทำได้ดีขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งฤดูกาลก่อนครับซิตี้ก็เอาชนะทางวูฟแฮมตันนะครับทั้งไปและกลับเลยนะครับ ซึ่งหากใน วันเสาร์นี้ครับซิตี้สามารถเอาชนะทางวูฟแฮมตันได้นะครับก็ จะโยนความกดดันให้กับทางเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลครับที่จะแข่ง ช้ากว่าซิตี้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าซิตี้เราจะสามารถคว้า 3 แต้มนะครับเพื่อ กดดันคู่แข่งอีก 2 ทีมได้หรือไม่นะครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ